ปีศาจกับมนุษย์ มักจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนเห็นจนบ่อยแล้ว สิ่งมีชีวิตสองเผ่าพันธุ์นี้มักจะห้ำหั่นกันตลอดเวลา โดยที่ฝ่ายมนุษย์จะอยู่ในรูปแบบของความดี และปีศาจจะอยู่ในรูปแบบของความชั่ว แต่ถ้าหากมนุษย์เป็นฝ่ายที่ชั่วร้ายกว่าปีศาจซะล่ะ กับใน Skul The Hero Slayer ในเรื่องจะกล่าวถึงฝ่ายมนุษย์ได้โจมตีปราสาทของราชาปีศาจ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร แต่มาในครั้งนี้นักผจญภัยได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพจักรวรรดิเพื่อทำการโจมตีอย่างเต็มที่ โดยหวังจะกำจัดปีศาจให้หมด ไม่สนว่าปีศาจตนนั้นจะเป็นปีศาจที่ดีก็ตาม เพียงแต่เป็นปีศาจก็โดนเหมารวมหมด ปีศาจส่วนใหญ่โดนฆ่าตาย และจอมมารกับปีศาจบางส่วนนั้นโดนจับตัวไป แต่มีเพียงโครงกระดูกตัวเดียวที่รอดมาได้ และเป็นความหวังเดียวของฝั่งปีศาจ ชื่อของเขาคือสกาว เนื้อเรื่องเปิดมาก็จะประมาณว่าเราได้เล่นเป็นผู้กล้าของฝั่งปีศาจ blah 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 ประมาณนี้แหละครับ ตัวเกมจะเป็นแนว Side Scrolling Roguelite หรือก็คือมุมมองจากด้านข้างนั่นแหละครับ แต่จะเสริม Roguelite เข้ามาด้วย โดยถ้าผู้เล่นตายเมื่อไหร่ เกมจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันที และด่านก็จะไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง ฉะนั้นสาย speedrun ก็ต้องใช้ดวงอย่างเดียวนะครับ ว่าจะเจอด่านแบบไหน เจอไอเทมแบบไหน และสิ่งสำคัญที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือการเปลี่ยนหัว ใช่ครับ หัว หมายถึงหัวกะโหลกนะครับ เพราะตัวเราเป็น skeleton ไง อ่า ซึ่งหัวกะโหลกแต่ละอันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไป บางอันก็ดี บางอันก็แย่ ปนๆกันไปแหละครับ โดยระดับของหัวกะโหลกจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง Common ซึ่งก็คือหัวกะโหลกที่อยู่ระดับต่ำสุดนั่นเอง drop ง่ายที่สุด skill ก็จะค่อนไปทางแย่ซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีอันที่ดีอยู่นะครับ สอง Rare ก็จะเหนือกว่าระดับ Common ขึ้นมา ขึ้นชื่อว่า Rare เนาะ แต่ว่าบางอันก็จะสู้ระดับของ Common ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผม แต่ก็เน้นสวยงามได้ โอเค สาม Unique ตามตัวเลยครับ หัวกะโหลกอันนี้จะมีลักษณะที่พิเศษกว่าทั่วไป บางอันก็จะเป็นซามูไร บางอันก็จะเป็นนินจา แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ <coughs> คือลือนะครับ
คือลือน่ะ
<coughs> พูดเล่นครับ คือดีครับผม เพราะว่า skill ส่วนใหญ่มันค่อนข้างที่จะค่อนไปทางดีเลย unique ไม่มีอันไหนแย่เลย และสุดท้าย Legendary แน่นอนครับ ระดับตำนาน เรื่อง skill ไม่ต้องไปพูดถึงเลย แต่ที่เจ๋งก็คือหัวกะโหลกพวกนี้จะมีลักษณะที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง มากกว่า unique ใช้คำว่ามากกว่า unique โดยจะไม่ได้เป็นแค่โครงกระดูกที่เดินปกติ แต่อาจจะบินได้บ้าง หรือแบบหยุดเวลาได้บ้าง ความรู้สึกที่ได้หัวกะโหลกระดับ Legendary ก็จะประมาณแบบว่า นั่นแหละครับ ส่วนคนที่ไม่ค่อยมีดวงในเรื่องของการ drop ไอเทม ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะเกมนี้มีระบบอัปเกรด เพียงแต่เราต้องใช้แต้มที่ได้จากการย่อยหัวกะโหลกที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เยอะมากเท่านั้น ก็สมเหตุสมผลดีครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องระบบอื่นๆบ้าง เกมจะมีจุดให้ผู้เล่นพักผ่อนอยู่ โดยห้องพักจะเป็นประตูที่มีไฟสีฟ้า ซึ่งในจุดพักของผู้เล่นก็จะมีร้านค้าขายของที่จะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น อาหารที่เพิ่มเลือด และ artifact artifact เนี่ยจัดว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะช่วยผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับ เพราะบางอันอาจจะเรียกมังกรออกมา หรือบางอันดีหน่อยก็จะช่วยเคลียร์ map ทั้งศัตรูอะไรประมาณนี้ก็สบาย ยังครับ ยังไม่หมด เกมยังมีเรื่องของ buff ที่ได้จากด่านต่างๆ หรือการตีพวกรูปปั้นหิน การอัปเกรด skill ติดตัว ไม่ว่าจะเป็นการลด cooldown การ dash ให้ไวขึ้น เมื่อตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง โดยรวมที่พูดถึงไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยนะครับ ก็อยากจะลองให้ไปซื้อมาเล่นกันดูอาจจะชอบก็ได้นะ โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบเกมแนว roguelite อยู่แล้ว และคอนเซปต์เกมนี้ค่อนข้างแปลกใหม่ในเรื่องของการเปลี่ยนหัวกะโหลกแทนที่จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธแทน ผมให้คะแนนเกมนี้ไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ เป็นเกมที่ดูดเวลาที่ดีเกมหนึ่งเลย แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม หากใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมก็ไปซื้อกันมาได้ใน Steam ราคาเพียง สองร้อยแปดสิบเก้า บาท สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชม ชอบก็กดไลค์เยอะๆหน่อยนะครับ จุ๊บๆ